สบายดีพี่น้องมาจุกูทุกคนนะจ้ารอบ กับเลิกปได้พี่น้องมา เล่นนะเออนุกเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นมาหยังน้ำลาว เฮ้ยมาแม่กินนะเฮ้ย ใส่น้อยหนึ่งมาเผ็ด มาเล่นนะอนุกพี่น้อง
เอามาไว้เลย
ข้าวเปียกหมูกรอบ เพิ่นให้แต่บักเผ็ดเนาะ น้ำตาลเพิ่นบ่ให้
มาเบิ่งไอ้สบี
มื้ออื่นอ้นสิไป หลับเอาน้องบอลมื้ออื่นพี่น้อง
นี่เต็มเลยพี่เต็มหัวเลยเต็มหัวเลยตรงๆ
มื้ออื่นออกเมื่อ วันอาทิตย์
อ๋อ
มาสักเครื่องสักของแล้วพี่น้องเอ้ย วันจันทร์เพิ่นลูกเต้าไปโรงเรียน
ลงไปแล้วจะมันนะมันจะ ควงแล้วมันตำ ครับ
รู้สึกแบบ เพลียๆพี่น้อง
ดูแต่แขน คนละคน
ร้านก็ บ่สบายเท่านะโมพี่น้องเอ้ย นะโมอัน เหี่ยวออกเลือด นะโมก็ได้เหี่ยวออกเลือดแล้วก็ เอาไปโรงหมอ โทรคุยกับพ่อกับแม่เพิ่นเพราะว่า ท้าวเหม่นนี่กับนางตุ้ยนี่เพิ่นไปอั่นเฮ็ดงานอยู่ไทยสองผัวเมียเพิ่นนะอยู่สวนหมากไม้พี่น้องอยู่จันทน์พุ่นละ แล้วเราเอาท้าวนะโมนี่ไปอยู่นำ เลี้ยงนำเพราะว่าแม่จีดเราก็ เลี้ยง หลานสองคน ท้าวโศกกับนางใบบุญเนาะพี่น้องเนาะ เอาลูกไปเลี้ยงอยู่พุ่นบัดนี้ค่ะ นะโมนั่นเล่าอันบ่ฮู้ว่าเป็นหยังแล้วเหี่ยวออกเลือดพี่น้องเอ้ย แล้วเหี่ยวออกเลือดแล้วก็เลยพากันไปโรงหมอไปโรงหมอแหละ อ่าอ้นก็จักสิบ่บ่ฮู้ว่าสิเว้ามันคืออยู่ลาวบ่แบบเมืองหั้นนะโรงหมอเมืองเพิ่นบ่รับเพิ่นน่ะนำส่งไปโรงหมอแขวงแบบนี้นะ แบบ เขาอ่าจังหวัดบ่ ลงอัน อ่า จังจังหวัดนี่คือแขวงเนาะพี่น้องเนาะสิแม่น คือจังหวัดนครพนมแบบซี้มันก็คือคือเฮาผัด แขวงสะหวันนะเขตแบบนี้นะพี่น้อง นำส่งแล้ว ว่า ลูกเราน่ะเป็นไต ว่าเท่านะโมน่ะเป็นไตหมอทางเพิ่นว่านะ เป็นไตแล้วบัดนี้แหละ เพิ่นก็เลยหันอยากเอาลูกเพิ่นน่ะมารักษามาปัวอยู่ทางลาวนี่โรงพยาบาลลาวนี่ มันจึงค่าใช้จ่ายมันจึงบ่แพงคืออยู่ไทยหั้นนะเพราะว่าเราเป็นคนลาวแล้ว ค่าใช้จ่ายบ่คืออยู่ไทยคนไทยเขาจะจะมี อ่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนาะพี่น้องเนาะ แต่ อันนี้เราเป็นคนลาวเราบ่มีแบบซี้นะเราต้องได้เสียแบบคือเรารักษาคือปัวน้องใบบุญหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้มึงเลยเหี้ยมึงปาดปุ๊บไอ้เหี้ยเต็มหัวมึงอ่ะจับแล้วขับขึ้นมาเลย
แล้วนำส่งไปอั่น โรงพยาบาลใหญ่ ของ จันทน์พู้นแหละ ไปแล้วทั้งหมอเพิ่นละว่าน้องเพิ่นน่ะเป็นไตแล้วก็เป็นอันอิหยัง อิหยังหัวใจเพิ่นเอิ้นหัวใจหยัง หัวใจโตเพิ่นเว้าว่าน้องนะโมอะเป็นหัวใจโตบ่อิหยังประมาณนี้แหละแต่ว่า เพิ่นสันนิษฐานให้ซื่อๆเพิ่นเว้ายัง กวดรายละเอียดนะเพิ่นเว้าว่ามื้ออื่นตอนเช้าเพิ่นสิให้คำตอบว่าน้องเพิ่นเป็นหยังกันแท้พี่น้องน้องนะโมเนาะ แล้วนางนางตุ้ยกับตาเพิ่นอยากเอาลูกมาลาวอยากมารักษาอยู่ลาวเพราะว่าอยู่ไทยอะยามมันแพงยังบ่มีเงินรักษาลูกเนาะ แล้วหมอทางฝั่งไทยแล้วว่าว่าคันนั้นเอาไปแล้วบ่รอดลูกเจ้าก็ตายว่าบ่ฮอดลาวว่า ลูกเจ้าละตายว่ะ
อืมอืมก็
ว่าในนั้นก็เลยบ่ได้เอามาพี่น้องก็เลยไปอั่น
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยแหละ
ต่อโรงพยาบาลใหญ่นะโมกับพี่น้องเอ้ยหลานก็มีแต่ผู้
ก็ ใส่
เป็นแบบบ่สบายอิหยังอะนะคันเป็นก็คืออยากเป็นหนักอะนะ
โอ้ทุกอย่างใส่กูกินหมดเลยเนาะไอ้เหี้ยเก็บเสียงกูเป่งเต็ม แม่บ้าได้
มื้ออื่นนี่สิโทรถามข่าวพี่น้อง
ว่าที่
มื้ออื่นสิโทรถามว่าหมอว่าเพิ่นว่าแนวใดนะ เพราะว่าเราโทร
บ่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 
ถามแม่เพิ่น
ไปมองดูดูว่าเป็นเสียง
แม่เพิ่นว่า เดี๋ยวอั่น หมอสิให้คำตอบอีกเทื่อหนึ่ง คือมื้ออื่น ฮู้แท้ว่าน้องเพิ่นเป็นหยังหั้นนะ แต่มันเหี่ยวอั่น
เสียงมันก็มา
อ้นบ่ฮู้ว่าไตโรคไตนี่มันคืออิหยัง มักไหหลังบ่ทางไทยพี่น้อง มักไหหลังก็คือมักไหหลังเนาะไตก็คือไตแม่นบ่พี่น้อง
เอ้ามึงไผวะมึงย่างมาอีกเรื่องหนึ่ง
เพิ่นบ่ฮู้ ลาวก็โรคไตก็คือไตมักไหหลังก็คือมักไหหลัง แต่เหี่ยวออกเลือดเนี่ยอ้นก็บ่เข้าใจว่ามันสิเกี่ยวกับหัวใจโตเกี่ยวกับไตบ่ ถ้าพังแพทย์พังหมอเพิ่นเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ไผโทรมาลุ่มตีน ตายแล้วจ้านะบ่
น้องบอลก็ พังเบิ่ง
ตัวนี้ง่ายกว่าพวกคน
อ้นไปหับเอามื้ออื่นเพิ่นสิมีท่าทีแนวใด คือสิคืออั่น ตอนมาอยู่ตอนนั้นบ่ปะไว้หลายมื้อบ่ได้พี่น้อง เราสิบ่อยากมานะเราคือเราเมื่อมหาไซแล้วก็ติดมหาไซบ่อยากมานำแม่
ประมาณนี้
กู
ไม่สอน
งาน
ไปทาง
ว่า
เออในเนี้ย สวรรค์เขา อยู่ใน
เออมากินมากินข้าวฮะ เฮ้ย
เออจะมัน จะมันจะมันขวง
ออโต้ก็รับพี่น้อง
จะมันขวง
เอาคลิปนี้อ้นก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง บาย
อย่ามันขวงนะ